ดีพี่น้อง ตอนนี้หันแม่มอนมาอยู่พะลานเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดพะลานแล้วแม่มอนมาพะลานมาเฮือนหนองทราย อันนี้คือเฮือนหนองทรายของแม่มอนเด้อเฮือนพะถวันเด้อนี่เด้อ สิถ่ายให้เบิ่งเฮือนเพิ่นออกมาอยู่หน้าพี่น้อง มาอยู่ไห้อยู่หน้าเฮือนเพิ่น เดี๋ยวจะขึ้นพาพี่น้องขึ้นไปสบายดีเพิ่นก่อนเด้อ ขึ้นไปเฮือนเพิ่นก่อน เดี๋ยวจะถ่ายธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่ง ไปพี่น้องขึ้นทั้งเฮือนนำกัน แม่มอนมาลินมาเที่ยวเฮิงแล้วบ่ได้มาพะลานพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามน้อง มาลิน ว้าตัวคนร้านสาวนอนในเป
สบายดีแม่เบล
สบายดีพี่น้องแน่
อ่าสบายดี
อันนี้ก็น้องไผ่
พากันมายาว
<laughs> น้องไผ่เมียพระถาวันเด้อเมียพระถาวันอันนี้ฮะน้องไผ่แม่มอน สบายดีแน่ร้านสาว ปีดเฮ็ดหยังลูก หึ เฮ็ดหยังฮะเฮ็ดหยังกิน
พาเนื้อ
ปิ้งหยังก็
ไอ้น้ำจะพาเนื้อ
อ่าเนี่ย ปินหน้ามาใส่พี่น้องหน่อยกว่าสบายดีกล้องหน่อยกว่า โอ้ยลักอายพี่น้องเอ้ยบ่กล้าเบิ่งกล้อง ร้านสาวก็ลักอาย เออ สบายดี
อ่าสบายดี <laughs> อ่าอยู่ดีมีแฮง
อ่า อันนี้ก็พอเท่าหน้ามาน้ำกันก็พอเท่าหน้าเด้อพี่น้องเด้อพากันมาเที่ยว มาเที่ยวธรรมชาติทงไห่ทงหน้าว่ะเออพากันออกไปกินปลาว่ะ <laughs> ให้เป็นตึกปลาสู่กินว่าซั่นเด้ <laughs> บัดนี้แม่มอนสิพาไปเบิ่ง ธรรมชาติทงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้อง ออกธรรมชาติทางบาดนี่มาเด้อมานำแม่มอนเด้อ แม่มอนมาพามาเที่ยว มาเที่ยวทงไห่ทงนา บ้านแม่แม่มอนเนาะ บ้าน แม่ของแม่มอนอันนี้นะพะลาน เมืองพะลานพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่ง มีแต่ทงไห่ทงหน้าแหละนี่ สิถ่าย คลิปนี้แม่มอนสิรีวิวทงหน้าให้พี่น้องเบิ่งเด้อหน้าของแม่มอนกับพ่อเฒ่าวัน มีแต่สองเอ้ยน้องพี่น้อง มีแต่สองไอ้น้องเท่านั้นแหละนี่ค่ะ บ่ได้แบ่งปันกันยังบ่ทันได้แบ่งบ่ได้แบ่งปันกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามีสองคนเท่านี้จักสิแบ่งไปเห็นหยัง ผู้ใดมีเงินมีซันมีเงินกะอยากมาปลุกกะ มาปลุกได้เนาะนี่ดินเดินบ้านก็กว้างอยู่บนปลุกเฮือนน่ะกะ มีหลายอยู่สิปลุกเฮือนก็ได้ว่าแต่ลูกหลานมีเงินมาปลุกอยู่นำกัน ผู้หนึ่งแก้นั่นผู้หนึ่งแก้นี่นะพี่น้องอยากเอาในนั่น บ่อยากแบ่งปันมาจอกมาแจกนะ ใครมีเงินแล้วก็มาปลูก ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะนี่น้องปลา พูนแหละ รอบๆพุ่นแหละเอาพาเลาะน้องปลาก่อนเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง หน้าทงนี่เพิ่นกระดำแล้วเลยได้หน้าทงใหญ่พี่น้องนี่ ทงบากใหญ่ทงเดียวเลยนะ เห็ดเห็ดไห่เดียวบักใหญ่เลยพี่น้อง หน้าทงนี่นะถ้าเป็นข้าวได้เป็นร้อยสอบเด้อทงเดียวอันนี้ไห่เดียวไห่ใหญ่นี่นะ แต่ละปีได้เป็นร้อยแต่ปีนี้นั่นรูป น้ำท่วมพี่น้อง บ่ได้ข้าวหลาย ได้หกสิบสอบไห่ตัวใหญ่นี่ ไห่ตัวใหญ่นี่หกสิบสอบปีนี้ พุ่นละ ถ่ายให้เบิ่งเนาะ แต่พี่น้องเบิ่งในกล้องก็อาจจะว่า โอ้หลายหน้าแม่หมอนหลายมันก็บ่หลายไปได้ดอกพี่น้อง เฮกตาไปพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่ง น้องปลา อยู่นี่มีปลาธรรมศาสตร์มีแต่ปลาธรรมศาสตร์ ปลาใส่เพิ่นตึกปลาสู่กินบ่นี่สิได้บ่หรือบ่แหละสิได้ได้ละ น้ำหลายคือสิบ่ได้ดอก แม่มอนก็ซื้อไก่ตัวหนึ่ง มาให้ น้องไผ่ครัว ต้มสู่กันกินพี่น้อง ซื้อไก่โตหกสิบพันมดผูตัวบักใหญ่แม่มอนซื้อ แม่มอนไปถ่ายให้เบิ่งไก่ เลยมาถ่ายตัวนี้ก่อน ตรงให้ตรงหน้าเลาะวิวให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็น้องหนึ่งอีกนี่ ข้างๆก็มีแต่หน้าพี่หน้าน้องหน้ามูลอันเดียวกันแยกออกจากกัน ลูกพี่ลูกน้องกันแบ่งปันกันพี่น้อง น้องปลานี่สิมีอยู่สามหนองเด้อพี่น้องเด้อ ตะกี้นะมันเป็นคุ้มโบมเด้อนี่นะตะกี้เซึกเสือเนาะตะกี้นะมีเซึกมีเสือตะกี้นะ คุ้มโบมอันนี้ฮะก็เลยจกเห็ดเป็นหนองเลย หนองอันนี้นะ ตะกี้เป็น เซึกเสือเนาะยิงกันขากันตายหลายตะกี้นะ แม่เพิ่นเว้าสุพังดอกอันนี้ก็แม่มอนก็บ่ฮู้ เพิ่นเว้าสุพังเนาะ เฮาจังฮู้เฮาบ่ฮู้ตะกี้มีเซึกมีเสือขากันตายเพิ่นว่า สิถ่ายธรรมชาติให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปนำกัน มีแต่กอหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ แคมๆนั่นแม่มอนสิบ่ย่างไปหอดผลดอกไก่เลย สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นปลูกกอหน่อไม้ เลาะตามคันคูนา นี่ ไม้สังไคร้หน่อไม้บงหวานหน่อไม้ไผ่บ้าน เพิ่นปลูก ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ ไกลอีหลี สิย่างไปหรือว่าจังไดเนาะ อ่ะไปก็ไปไปไปน้ำกัน มันจะได้เห็นหอบๆ ต่อไปน้ำกันพี่น้องเราไปน้ำกัน อย่างตามห่มกอไผ่แบบนี้ เพราะว่ามันมีคลองอยู่ในนี่เด้อพี่น้องเด้อ มีคลองน้ำอยู่นี่ดูน้ำนี่แล้วขึ้นใส่หน้าน่ะมันมีคลองอัน ชลประทาน เลาะตาม คันคู เพิ่นปลูกหน่อไม้ ไปตามคันคูเด้อพี่น้องเด้อ ยามหน่อไม้นี่ก็โอ้ยซ้ำสิกินเนาะ หน้าไหนี่ก็ยังไถอยู่ ลังไถ ไถแล้วแล้วสิกา ไถแล้วก็สิเอาน้ำเขาเลยนี่พี่น้อง ไถแล้วก็สิเอาน้ำเขา นี่ ไหใหญ่อีกไหตัวนี้ก็ไหใหญ่อีกพี่น้อง โทษเด้อกล่องมันสั่นเด้อพี่น้องเด้อ ไหใหญ่อีกตัวนี้ก็ได้ โอ้โหไปโทรมาไม่มอก็บ่หับตัว <laughs> ถ่ายคลิปอยู่นะ นี่เด้มันมีคลองน้ำนี่เห็นป่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลองน้ำนี่ดูดน้ำในคลองนี่แหละ ขึ้นใส่หน้านะ ไปเราไปทำกันพี่น้อง เรารอบรอบ รอบหน้าแม่หมอนเนาะ ผักทางนี้ก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ไหหน้าผักทางนี้ก็แม่นที่ตกกานี่ ตกกาโตเพื่องอยู่ภายในไทย ก็มีอยู่สี่ไห่บ่ทางนี้ก็ได้ มีอยู่สามสี่ไห่นี่แหละทางนี้ เบิ่งนำกัน <laughs> มันบ่ได้ซื้อมาบ้านจักเทื่อเนาะ <laughs> โดนๆก็บ่จำเป็นแม่มอนก็บ่ได้มาดอกพี่น้อง โดนๆมาเทื่อนึง นอกจากมีอยากมีงานน้องนุ่งโทรหา มีอยากเป็นงานจังสิได้มา หาข้างนี้ อันนี้เป็นรักรักโตตันทางนี้ ก็เป็นหน้าของแม่มอนคือกันห่วย ห่วยน้ำเนาะคลองน้ำ หน้ากะ มีแต่เห็ดทงใหญ่ๆเห็ดไทยใหญ่ๆเลยเด้ บ่ได้ขันกระตอกกระแตกได้พี่น้องเอ้ย บ่เห็ดเป็นคันหน้าหน่อยเด้ เห็ดไทยใหญ่โลดมันสำบาย อืม มันคันเฮาไปขันน่ะมัน มันกินเนื้อที่ไปอีกเนาะ คันเฮาสิขัน เนื้อที่มันจะห้อมอีก อืมเฮาเอาแบบนี้โลดมันจังได้ไฮใหญ่ ตัวนี้ก็เพิ่นตกกาหรือบ่ได้เนาะ คือสิบ่ได้ตกคือสิพอได้แหละกานะ นี่เพิ่นไทยเพิ่นสิดำตัวนี้แล้วนี่เพิ่นคาดแล้วนี่ เพิ่นสิดำตัวนี้แล้วต่อนี่เด้ เพิ่นคาดเลย เลยพี่น้อง นี่แต่หน้าให้ได้เฮ็ดหันบ่ได้เฮ็ดขันก็จกเครียดแต่ <laughs> เฮ็ดให้เดียวโหลดไปเลยยาวไปเลย ทางนั้นกะเที่ยงหน้านะบ่าว ทางนั้นก็ได้ มีแต่พี่แต่น้อง แต่พี่แต่น้องเมื่อแหละแถวนี่นะ พี่น้องหน้านายลุงตานะเต็มอยู่พี่เบิดพี่น้องเอ้ย พี่น้องทางแม่มอนนะหลาย อยู่ทางบ้านพี่นะ มีแต่เที่ยงหายเที่ยงหน้านะบ่าวนะสาว พี่น้อง ทางแม่ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นสิดำให้นี่ เพิ่นสิดำให้นี่ เพิ่นดำให้นี่ละบาทนี้ฮะ แล้วให้ใหญ่เลยเด้ ก้ากับบ่งามนะพี่น้อง ก้ากับเหลืองเหลืองก้าให้นี่ แต่ตัวนี้เขียวตัวนี้ ตัวนี้เขียว ตัวนี้เหลืองสิแบบบ่พอพุ้ยบ่หรือว่าไหนๆเนาะ เหลืองตัวนี้ก้าตัวนี้ ขี่รถอันนี้แหละมาพี่น้อง รถพ่อเท่าหน้า แม่มอนใส่น้ำมันรถให้แสนหาสิบพันกีบพี่น้อง แม่มอนเป็นคนใส่น้ำมันรถไปกลับแม่มอนเป็นคนใส่ เพิ่นว่ากับร้านเพิ่น ร้านเพิ่นนางหนารถบ่ได้ลงแต่รถเลย เดี๋ยวสิเขาไปถ่ายเบิ่งสวนให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ก็คอกงัวนะพี่น้องเนาะ คอกงัวเพิ่นงัวเพิ่นก็ ย่างหมองหาหกตัวนี่ละ นี่ก็คือเหล่าเขา เหล่าเขาเลยพี่น้องเด้อดินนี่เห็นดิ ซ้ำว่าเขาอยากมาปลูกเขื่อนปลูกหยังเนี่ยมันก็บ่ได้ยากดอก ถ้ามี แม่หมอนสิออกมาอยู่พะลานพี่แหละพี่น้องเอ้ย สิมาอยู่น้ำนองพี่แหละ อยากมาอยู่แบบธรรมชาติ สิพยายามสิหาเงินเก็บเงิน มาปลูกเขื่อนอยู่น้ำนองพี่แหละ นี่ก็น้องปลาเพิ่น เออ เพิ่นพี่แต่ปลาป้าจ้ะ น้องปลาน้องกบเพิ่นเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะเต้นบาบๆอยู่นะ เออ เพิ่นเลี้ยงกบ พุ่นเต้นอยู่พุ่น ป้าจ้ะ กบปลาเพิ่นหลาย นะเต้นอยู่พี่น้องมีแต่ผักบงเพิ่นปลูกผักบงใส่ อันนี้ก็คอกไก่เนาะพี่น้อง คอกไก่เพิ่นแล้วก็สิไปให้เบิ่งบนห้องสีเขาเพิ่นเด้อ เพิ่นมีห้องสีหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สีขาวสีน้ำก็บ่ต้องไปสีบดอื่น สีกินเอง นี่ได้ห้องสีเพิ่น อันนี้ห้องสีเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สำบายอยาก บ่ยากเอาไปบดอื่นแต่เก่าอันยากเลยไปสีห้องสีผู้อื่น นี่ดินก็คนละไก่เพิ่นก็หลายตัวอยู่เนาะ เออมีแต่ไก่แนวใหญ่ๆ ไก่เพิ่นก็ได้ ไก่ใหญ่ๆ เอาคลิปนี้กะ แม่มอนคือว่าคลิปนี้กับแม่มอนรีวิวทงไห้ทงหน้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะหน้าของแม่มอนกับ พ่อเฒ่าวันเพิ่นสองไอ้น้องหน้าทงนี้ค่ะนะ ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเอาคลิปนี้กะ แม่มอนจะขอลาไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ